เด uh uh> ี๋ยวหนูใช้ก่อนเด้อตัวอีตัวอีตัวอีเองกดบัตรแล้วก็กดตัวอีต่อก็เนี่ยต uh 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 ่อจากนี้ก็เดี๋ยวมันหมดก็ใช้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเหลือสิบสี่มีเนี่ยตี ย้ำแบบตนี้คือแรงอ่ะทีแกมใช้ต่อเลยเนะี่ยถูกแล้ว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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งเข้าไปยัดน,นะนะ ハ <laughs> ハ